ไม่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 ร้อแบบ่านี้ไม่ร้อนแต่ันนี้มันไม่ไม่เปลี่ยนนะนี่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 เยเรนี่นี่นีเลเรตามันมัมันไม่เหมือนตรงไหเหมือนอย่างนี้นะมีขย่าเขยอขยารู้ดิ่งง้นเขย่าเรืยๆนี่ขย้ยนเยกนอยู่นี่นี่เปี่ยนไเรื่อยๆมันอยู่ในโลท้าย้โลท้ายมุมสวยๆนะมันจะฝับมันจะาบตงนี้นี่โลท้ายาบไม่ดีเอเียอัวเงตาอะไรรัว ถึงแตากระิบอันนะาอันนี้ขยมไม่นาได้ได้ได้ขยมแรงนี่นี่เรียบอย่มีเนียตายวันนี้วันนี้กุ้งเป็นอะไรโอเคนีเนี่ยพวมทุนทำไรอื่นทำไม่ได้เหรอองสายองสายยมร้อยล้้ยยเนี่ยน่กน้องพวเนี่ยยิมเลยกุสตกบ่บต็ังรออ่ไหมเาังนี้นาเทียวกน

Càng bị nhiều Cứ để tài này Mô già là nó tính Khóc cả <laughs> cốc khóc thì chó đây này chó Rất oh, giọt um. Con mày bướm sáng đi Rất lắm đi mày Rất giọt Lê đây này <laughs> <đây>. <laughs>